ให้โยมได้ประสานไปทาง มหาวิทยาลัยต่างๆนะ นะ เรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือที่จะมาใช้ สำหรับการจัดการขยะเช่นเครื่อง ผลิต เปลี่ยนถุงพลาสติกให้เป็นน้ำมันนะอย่างหนึ่งนะ นะแล้วก็ไปดู มีเว็บไซต์ ของ หนุ่มคนหนึ่ง ชาวออสเตรเลียที่ได้ ออกแบบเรื่องของการนำเอาฝาขวดพลาสติก นะ มาหลอมทำเป็น นะ เครื่องใช้ไม้สอยต่างๆนะซึ่งจะลงทุนไม่สูงมากนักเนี่ยนะ ได้เขียนแบบไว้ให้ มาแกะแบบใช้กันฟรีๆอะไรเงี้ยนะ นะเข้าไปดูแล้วก็น่าสนใจว่าเออ หลายอย่างที่น่าจะทำได้แล้วน่าจะทำเป็นเวิร์กช็อปสำหรับ นะสอนคนได้นะสอนญาติโยมที่สนใจ แล้วนำไป ช่วยกันสานต่อเงี้ยนะ นะส่วน พวกขวดต่างๆ นะ ซึ่งต้องเป็นอุตสาหกรรมที่ใช้เครื่องไม้เครื่องมือราคาแพงก็ ก็จำหน่ายไปนะอะไรที่ ปรับได้ก็ปรับนะ อะไรที่ทำได้ก็ทำตอนนี้นะ เพราะฉะนั้นก็ คิดว่าจะทำไปในคราวเดียวกันนี่แหละนะฮะ ไม่งั้นแล้ว มันไปแก้ที่ปลายเหตุอย่างเดียวที่มันแก้ไม่ไหว ที่จริงเราก็แก้ปลายเหตุนั่นแหละเพียงแต่ว่าทำยังไงให้มัน ออกมาดูดี กว่านี้กว่าที่เป็นอยู่ไม่งั้นก็จะกลับไปหลอบเดิมนะ นะ คืออยากจะทิ้งอะไรก็ทิ้งอิเล็กเคขะมักง่ายนะ นะแล้วปัดความรับผิดชอบนี่นะ นะ ทีนี้ก็ขอร้องญาติโยมที่เอา นะขยะมาบริจาคที่วัดว่าพอมาถึงวัดแล้วช่วยแยกขยะ ด้วยนะอย่าเอามากองไว้เพราะถ้ามากองไว้ นะก็จะรกรุงรังเหมือนเดิมนะ นะตอนนี้พยายามจะ หาจุด หาถัง ที่จะแยกขยะไว้ให้ครบหมดแล้วนะ นะ นี่ก็แจ้งให้ญาติโยมทราบ นะ ท่านมากลัวอย่างเดียวคือกลัวจะแค่ผักชีโรยหน้า นะทำไม่ได้หน่อยก็เลิกทำไม่ได้หน่อยก็เลิกเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายบางทีเครื่องไม้เครื่องมือโยมเอามา ถวายไว้ราคา เกือบแสนนะบางทีนะ นะ ตอนนี้ก็ ส่งต่อเครื่อง นะปั๊มใบไม้ให้กลายเป็นถ้วยให้กลายเป็นภาชนะไปที่ศูนย์จิตภาวนาชินวงศ์ นะ ตอนนี้เจ้านัทกับ อาจารย์สุนันท์ก็เริ่มงานที่โน่นแล้วนะ นะจดทะเบียนเป็นสินค้าโอท็อปเรียบร้อยแล้วก็คงจะให้ชาวบ้านได้ช่วยกัน หาวัตถุดิบมาทำเป็นถ้วยเป็นชามอะไรซึ่งที่จริงแล้วทางมหาวิทยาลัยเกษตรเขารับซื้ออยู่แล้วนะในราคาที่แพงกว่า ที่อื่นด้วยซ้ำไป นะแล้วก็ บรรดาร้านอาหาร คลีนฟู้ดทั้งหลายเนี่ยนะฮะ เขาก็ต้องการ นะเพียงแต่ว่า หาคนทำที่อย่างต่อเนื่องไม่ได้นะ นะแค่นั้นเองอันนี้ก็ ก็พยายามทำนะ นะไม่ใช่แค่มานั่งเพ้อฝันเรื่องการรักโลกอยู่แค่นั้น นะแค่จะทิ้งขยะแยกถังให้มันเรื่องเป็นราวยังทำกันไม่ได้นี่ไม่ต้องพูดถึงอย่างอื่น นะ ดีกว่าไม่ทำอะไรซะเลยนะถ้ามัวแต่จะเรียกร้องให้ รัฐบาลประเทศต่างๆช่วยกัน ลดก๊าซเรือนกระจกอยู่นั่นนะเรียกร้องให้ตายไม่มีทางลดได้นะถ้าภาคประชาชนไม่ช่วยกันทำเองเนี่ยนะ แล้วก็อยากจะฝึกนิสัย พระเรานะญาติโยมที่มาอยู่วัดอะไรเงี้ย นะให้ มีความ รับผิดชอบร่วมกันนะนะลดความเห็นแก่ตัวของตัวเองลง นะ ทีนี้ขยะภายนอกก็ยัง ยังจะจัดการง่ายนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนขยะอย่างเงี้ยนะ นะก็เดี๋ยวก็จะดูจากงานนี้แหละงานวัดประชารัฐเนี่ยน่าจะนะแสดงผลอะไรออกมาอีกเยอะนะ นะถ้า ถ้าคนขยะก็คงจะต้อง จัดการอีกทีนึงนะตอนนี้นะ นะ ก็ช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมร่วมกันในวัดนะ แล้วมันก็ก็จะกระจายไปสู่ภายนอกเองเพราะที่จริงแล้วในวัดเนี่ยมันควรจะเป็น แหล่งปัญญาของญาติโยมนะ ที่จะมาเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรขึ้นมาได้ นะเดี๋ยววันที่เก้าที่มีการประชุมคณะกรรมการเนี่ยคงจะได้ นะพูดคุยกันเรื่องนี้โดยเฉพาะทางเทศบาลก็ นะ บอกว่าเดี๋ยวจะมาคุยกันเรื่องของการจัดการขยะ ด้วยอะไรเงี้ยนะก็คงจะ เป็นเรื่องของงานที่จะต้องทำกันยาวๆนะไอ้วัดประชารัฐนี่จะได้รางวัลไม่ได้รางวัลไม่ได้สำคัญเลย นะรางวัลที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคน ในทางที่ดีขึ้นนะ นะอันนี้น่าสนใจมากกว่า นะก็จะดูว่า นะแต่ละรูปแต่ละท่านแต่ละคนที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ยเรามีความรับผิดชอบร่วมกันแค่ไหน นะอย่าปัดความรับผิดชอบ หรือคิดว่าธุระไม่ใช่ นะเพราะว่าแม้จะมีงานในหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบอยู่อะไรนะ นะ แต่มันไม่มีทางที่เราจะทำแค่หน้าที่เดียวได้หรอกนะเพราะว่าบางงานก็ อาทิตย์หนึ่งทำทีก็ได้ บางงานต้องทำทุกวันอย่างเงี้ยนะ นะแต่จริงๆแล้วยังมีงานอีกเยอะเลยไม่ต้องอะไรมากตอนนี้ดู พอฝนตกหน่อยหญ้าพุ่งแล้วทีนี้ เห็นท่านโต้งแบกเครื่องตัดหญ้าออกทุกวันยังเอาไม่ทันเลยตอนนี้นะ นะหลายจุดเริ่มรกแล้วนะ นะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ ต้องช่วยกันดูแลละนะ นะตอนนี้ปรับอะไรได้ก็ รีบปรับไปก่อน นะพอถึงวันที่ใกล้ จะทางคณะกรรมการจะเข้ามาตรวจสอบก็คงจะรุมกันอีกทีหนึ่ง นะสักอาทิตย์หนึ่งก่อนหน้าอะไรเงี้ยนะ นะเพราะตอนนี้ทำไปก็รกไปเชื่อเถอะนะพอผ่านไปสักเดือนก็จะเริ่มกลับไปเหมือนเดิมนะ นะ แต่ว่าเรื่องของถาวรวัตถุอะไรทั้งหลายที่ จะทำจะแก้กันได้ก็ทำไปก่อนเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ต้อง ใช้ เวลาแก้ไขจัดการไม่เหมือนกับลุมคนมากวาดวัดตัดหญ้าอะไรเงี้ยวันสองวันมันก็เสร็จนะ นะแต่ว่างานอื่นที่ต้องปรับปรุงแก้ไขเนี่ยมีเยอะ นะเพราะฉะนั้นใครที่มีส่วนหน้าที่รับผิดชอบอะไรก็อย่าแค่ ปัดกวาดเช็ดถูแล้วจบนะช่วยดูด้วยสวิตช์ไฟใช้ได้ไหม อะไรรั่วอะไรดู เกะกะขวางหูขวางตา ไม่เรียบร้อยอะไรเงี้ยต้องช่วยกัน นะต้องช่วยกัน นะทำเองไม่ได้ก็แจ้ง ให้ทราบนะเราจะได้เข้าไปจัดการ นะหาช่างมั่งอะไรมั่งที่จะเข้าไปช่วยกันแก้ไขให้มันดีขึ้น นะ โดยเฉพาะพอหน้าฝนอย่างนี้เริ่มมาละ สวิตช์ไฟนะ มดเริ่มเข้าไปอยู่ตามสวิตช์ไฟแล้วอย่างนี้นะ นะสวิตช์ก็เปิดปิดแทบไม่ได้แล้วตอนนี้นะฮะ ก็เป็นปัญหาอย่างเงี้ยตาม คัทเอาท์ต่างๆเบรกเกอร์อย่างเงี้ยนะ นะ เบรกเกอร์ตามกุฏิที่พักอะไรต่างๆศาลาก็ไม่เท่าไหร่ถ้า นะถ้าเป็นเบรกเกอร์ของแทงน้ำ submerse นะอันนี้ หลายตังค์นะฮะสองสามพันตัวหนึ่งนะบางที นะใครที่มีหน้าที่ดูแลก็ช่วยกันดูนิดหนึ่งคือระวังป้องกัน นะ มีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายอยู่ทุกวันตอนนี้นะ นะ เดือนหนึ่งหลายหมื่น ต่อให้ไม่มีโครงการรถประชารัฐก็ต้องจ่ายอยู่อย่างเงี้ยนะ จ่ายค่าของค่าแรงค่าคนอะไรสารพัดที่จะต้องทำเนี่ยนะ นะ บางทีเหมือนกับไม่มีเรื่องอะไรให้จ่ายสักเท่าไหร่ที่เราดูๆเนี่ยนะ นะแต่เบื้องหลังมีอีกเยอะนะ ที่ไม่ที่คนอื่นไม่รู้เนี่ยนะ นะ ที่ต้องควักต้องจ่ายต้องทำเนี่ย นะ อันนี้ก็พูดให้ฟัง นะ ในเรื่องของการจัดการภายนอกนะมันไม่มีอะไรเลิศเลอ perfect หรอกนะ นะทีนี้ถ้าเรามองในมุมของเราเราก็จะมีความรู้สึกว่าน่าจะทำอย่างนู้นน่าจะทำอย่างนี้ น่าจะแก้ไขจัดการเรื่องนู้นเรื่องนี้นะ แต่ไอ้คนที่จะต้องลงมาจัดการเนี่ยบางทีก็ต้องคิดแล้วคิดอีกมันจะกระทบใครไหม นะ ไม่ต้องอะไรมากแค่ญาติโยมของมาถวายเนี่ย บางทีไม่ได้อยากได้เลยแต่ว่าไม่รับก็เสียศรัทธาอย่างเงี้ยนะ นะ ไม่รับก็เสียศรัทธาโยมอยากจะถวายก็ถวายไปแล้วค่อยว่าอีกทีนึง นะ เห็นมีกรณีหลวงตาสินทรัพย์นะมีแม่ชีซื้อรถเบนซ์ รถอะไรเนี่ย มาถวายนะราคาหลายล้านอย่างเงี้ยนะ แต่เป็นพระที่บางทีพูดยากอันนี้อาตมาเข้าใจเข้าใจนะ อาตมาก็ไม่เคยมีใครซื้อรถมาถวายแล้วมีแต่รถ เก่าๆนะมาให้นะ ของมือสองส่วนมากนะ ของดีๆเขาก็ไม่ค่อยจะมาให้กันหรอกแต่ว่าเข้าใจความรู้สึกของโยมเออ โยมอุตส่าห์ตั้งใจแล้วเขาอยากจะถวายไม่ได้ไปขอใครนึง ก็ให้ จะปฏิเสธก็ เหมือน อะไรก็ไม่รู้นะมันก็ทำลายศรัทธาไทยถ้าจะว่าไปแล้วนะ นะ เห็นมีบางวัดเนี่ยโยมมารองเท้าอย่างดีเลยมาถวาย พระเคร่งไม่ยอมใส่เลยใส่มันแต่ ดาวเทียมนี่แหละนะฮะ แต่ว่าไม่ใส่ก็แทนที่จะบริจาคให้คนอื่นต่อไปก็กองทิ้งให้ผุพังไว้เฉยอย่างเงี้ยนะ เห็นแล้วก็น่าเสียดาย นะ นะวัดเพื่อนกันนี่เคร่งมาก กระดาษชำระ แทบจะไม่แตะเลยนะ โยมซื้อมาถวายไว้เยอะแยะ ฉันมีผ้าเช็ดมือของใครของมันนะซักแล้วก็ตาก ใช้เฉพาะผ้าเช็ดมืออะไรเงี้ย ถามว่าดีไหมก็ดีนะ แต่ว่าแล้วไอ้ของที่โยมถวายทำไงอ่ะทิ้งไป โดยเปล่าประโยชน์ไม่ใช่สอยก็ก็ไรอยู่นะนะ นะอันนี้ก็แค่พูดให้ฟังเฉยๆนะนะแต่ว่าระวังอย่างหนึ่งก็คือ อย่ารับมากซะจนนิสัยเสียนะ นะพระเราเนี่ยนะพอโยม นะ ทำนุบำรุงดีนะอุปถัมภ์บำรุงดีนะ กลายเป็นว่าเคยใช้แต่ของเลิศหรูอย่างเงี้ยนะชักจะนิสัยเสียแล้วทีนี้ นะ ติด นะติดวัตถุสิ่งของ นะที่ญาติโยมประเคนให้นะลาภสักการะนะถ้าสำนวนพระคือติดลาภสักการะ นะนี่ถ้าคือหลวงพ่อหลวงปู่บางองค์เนี่ย ข้าวของเครื่องใช้นี่เหมือนกับของในวังนะฮะ เลิศหรูอลังการมากโยมสร้างกุฏิถวายหลังละหลายล้านเงี้ยนะ ปูหินอ่อนทั้งหลังอะไรเงี้ย หลวงปู่หลวงพ่อเนี่ย บางทีท่านก็ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงนะ แล้วก็เป็นเรื่องของบุญบารมีเก่าของท่านด้วย นะท่านเคยทำมาอย่างนั้นเราสังเกตดูได้ว่าทำไมพระบางองค์เนี่ยท่านจะสร้างจะทำอะไร นะไม่ได้พูดถึงเงินหลักร้อยหลักพันแต่พูดถึงเงินหลักล้านขึ้นทั้งนั้นเลย ท่านหาเงินที่ไหนมาสร้างเนี่ยนักหนาก็ไม่รู้ท่านท่านก็ไม่ได้ไปเที่ยวขอใครอะไรที่ไหน นะนั่นเป็นเรื่องของทานบารมีของท่านที่ท่านสร้างท่านทำมานะ นะตอนนี้พวกไม่ค่อยจะมีบารมีก็ขยันวิพากษ์วิจารณ์ไปแค่นั้นทำไมพระใช้ของหรูนู่นนี่นั่น อะไรก็ว่าไปนะ นะ นะอันนี้เป็นเรื่องของบุญของใครของมันแต่ถ้าท่านไปหลอกลวงคนอื่นอันนี้ค่อยตำหนิติเตียงติติงกัน นะ ไอ้เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่บางทีมันพูดยากนะอยู่กับสังคมเนี่ย นะ รูปหน้าปะจมูกอย่างนั้นนะ นะ เพราะฉะนั้นก็ ที่จริงแล้วเนี่ยอยู่ยังอยู่ในวัดอย่างเงี้ยนะ นะหนึ่งก็คือไม่อยากไล่ใครออกเลยนะ ไม่อยากให้ใครออกเลยอยากจะให้อยู่ร่วมกันยังมีความสุขนะจะไป ที่ไหนไปเดินป่าไปเที่ยวต่างประเทศอยากพาไปทุกคนนะ นะอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสที่จะไปศึกษาเรียนรู้ นะเปิดหูเปิดตามั่งอะไรเงี้ยนะ นะอยากให้ทุกคนได้ นะ มีโอกาสเหมือนเหมือนกันอย่างเงี้ยนะ แต่ว่า พอถึงเวลาที่จะต้องให้ใครออกไปทีเนี่ยบางทีมีความรู้สึก ไม่สบายใจ นะเพราะอะไรเพราะเราจะมองเห็นว่าเออบางทีเขาก็มีจุดเสียตรงนี้แต่ว่าจุดดีเขาก็มีอยู่นะ มันไม่มีใครเลวร้อยเปอร์เซ็นต์นะหรือดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก นะแต่ว่าก็ต้องชั่งน้ำหนักระหว่าง ผลดีกับผลร้ายที่มันจะเกิดขึ้นต่อสังคมส่วนรวมต่อต่อวัดวาอารามเนี่ย แต่เห็นว่าเป็นผลเสียมากกว่าเงี้ยนะอันนี้ก็ต้องจัดการนะ นะ เพราะเราก็ต้องพิจารณาดูตัวเองว่า เรามาอยู่เพื่ออะไรนะบางคนนี่มาวันแรกโยมจะมาอยู่ปฏิบัติธรรม นะพอผ่านพอผ่านไปผ่านไปไอ้ไม่รู้หายไปไหนแล้วไอ้ปฏิบัติธรรมเนี่ย นะกลายเป็นอยู่เพื่อเลี้ยงชีพไปวันๆหนึ่งพอให้ตัวเองรอดตัวอย่างเงี้ย เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยแปลว่าใช้ไม่ได้เลยอันนี้ก็ต้องไปพิจารณาดูตัวเอง นะไม่ว่าพระว่าโยมนะ นะไม่ใช่แค่บวชเพื่อเลี้ยงชีพนะแต่บวชเพื่อที่จะหาทางออกจากทุกข์นะ นะ ถ้าเราตั้งใจอย่างนั้นหรือมาอยู่วัดเพื่อปรารถนาอย่างนั้นจริงๆเนี่ยมันจะไม่ทิ้งความเพียรในการฝึกฝน นี่ไม่ต้องอะไรมากพอถึงเวลาสวดมนต์ทำวัดโน่น นะรอให้ อาจารย์เทศเสร็จก่อนกูถึงจะโผล่หน้ามาสวดมนต์หน่อยนึง จะมานั่งสมาธิกลัวตาย ขี้เกียจอะไรเงี้ยนะ ในประเภทอย่างเงี้ยไปไม่รอดดูก็รู้แล้วว่า มันไม่มีใจที่จะปฏิบัติธรรมแล้วแต่ว่า ไม่รู้จะไปทางไหนนะนะถ้าเป็นอย่างนี้นะ นะ ไม่รู้จะไปทางไหนไปที่อื่นก็จะไม่รอดอะไรเงี้ย นะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกว่าถ้าวัดวังหิน นะเชิญออกนี่ ไม่ต้องพูดถึงไปอยู่วัดอื่นนะ พยายามมาลุ่มอร่วย พยายามที่จะมองหาแง่ดีสุดๆแล้วตอนนี้นะ นะอันนี้ก็พูดให้ฟังเฉยๆนะไม่ได้ไปข่มขู่อะไรใครหรอกนะเพียงแต่ว่าให้รู้ว่าเออบางทีภาวะความเป็นผู้นำเนี่ยไม่ได้เรื่องง่ายหรอก มันไม่ได้น่าสนุก นะ นะ น้ำไม่ไหลไฟดับอะไรเงี้ยเป็นปัญหาทั้งนั้นนะหลังคารั่วเงี้ยนะเมื่อวานเนี่ย อีกสองสามจุดที่จะต้องแก้ไขเนี่ยนะ นะแล้วมันก็ต้องคิดละเนี่ยนี่หลังคาโรงทานก็รั่วหลายจุด ในจะศาลาพระวลิสานุสรณ์ นี่ก็คือพวกนี้ต้องงานใหญ่ทั้งนั้นเลยถ้าจะแก้ไขก็ต้องแปลว่าต้องหมดไปเป็นล้านนะฮะ นะ ก็ค่อยๆปรับค่อยๆทำไปอย่างเงี้ยนะ นะไอ้คันใหม่ก็ สร้างอยู่อันเก่าก็ซ่อมไปอยู่นั่นนะอันนี้คือเรื่องของวัดนะ ไม่จบ นะ แล้วตอนนี้เข้าใจเข้าใจเลยว่าทำไมบางคนก็ไม่ได้อยากเป็นเจ้าอาวาสเพราะเหตุอย่างเงี้ย นะ แล้วเป็นเจ้าอาวาสไม่ได้น่าสนุกนะ มันอาจจะมีลาภสักการะมากกว่าคนอื่นนะเกียรติยศชื่อเสียงแน่นอนนะพระครูเจ้าคุณอะไรก็เจ้าอาวาสนั่นแหละได้นะ ในเดียวกันก็แบกภาระรับผิดชอบอะไรอีกมากมายมหาศาลตามมานะ นะอันนี้เป็นเรื่องปกติอย่างนี้นะ นะเพราะฉะนั้นก็ นี่บทให้ฟังเฉยๆเช้านี้นะ นะก็ไปจัดการขยะภายในใจของตัวเองซะก่อน นะเราจะช่วยรับผิดชอบอะไรเรื่องไหนส่วนไหนได้ช่วยกันอย่างเงี้ยนะ นะอย่านิ่งดูได้แค่นั้นแหละ นะ แล้วก็ อย่าขยันวิพากษ์วิจารณ์มากนักนะบางทีมันก็น่ารำคาญนะ นะ วิพากษ์วิจารณ์คนโน้นคนนี้อยู่ไม่จบตัวเองก็ไม่ค่อยจะทำอะไรแล้วบางทีนะหรือทำก็จริงแต่ว่าไป ทุกข์กับการกระทำของคนอื่นก็ไม่มีประโยชน์อะไร นะเพราะฉะนั้นอันไหนที่เราทำได้ลงมือทำอันไหนช่วยได้ช่วยกันทำ นะ อันไหนไม่ไม่ใช่หน้าที่ที่ต้องวิพากษ์วิจารณ์ นะก็อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์มากนักแค่นั้นแหละนะ คนวิจารณ์มีเยอะแล้วนะฮะ ขาดคนลงมือทำแค่นั้นเอง นะหัดลงมือทำอะไรซะมั่ง แค่นั้นแหละนะฮะ ทำได้แล้วลงมือทำเต็มที่แล้วมันจะเลิกวิพากษ์วิจารณ์ไปเองอาตมาว่านะ นะเพราะเราจะรู้เองว่าเออพอทำเยอะๆเข้ามันก็เหนื่อยเว้ยอะไรเงี้ย นะ จะเข้าใจคนอื่นที่เขาทำอยู่แล้วอาจจะมีอะไรผิดพลาดบ้างอันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดาอย่างเงี้ย นะ แล้วแต่ละคนเขาก็ไม่เท่ากันนะ อีกคนพอดีของเขาแล้วแต่ของเราเนี่ยมันยังดีไม่พออย่างเงี้ยนะก็ไปจัดการที่ใจตัวเองแค่นั้นแหละ นะก็ต้องค่อยๆปรับค่อยๆแก้เนี่ยเพราะเราอยู่กับคน นะอยู่กับคนถ้าไม่เข้าใจคนเนี่ยก็อยู่ยากนะ นะต่อให้ย้ายประเทศไปอยู่ประเทศไหนก็จะไปเจอคนเหมือนเหมือนกันนี่แหละไม่ได้มีอะไรแตกต่างหรอก มันถูกขับเคลื่อนด้วยโลภะโทสะโมหะเหมือนกันนี่แหละ นะถูกใจเรามั่งไม่ถูกใจเรามั่งก็ไม่อยู่แค่นั้นเอง ไหนถูกใจก็ว่าดีไหนไม่ถูกใจก็ว่าไม่ดีแค่นั้นแหละ นะ มันถ้าแก้ไขความ ถูกใจไม่ถูกใจนะ นะเอาความถูกต้องเป็นหลักเนี่ย นะก็จบเรื่องแค่นั้นแหละ ไม่ต้องอะไรมากถ้าเราดูอย่างที่พระเจ้าสอนไว้นะ นะพระเจ้าไม่ได้สรรเสริญประชาธิปไตยนะ นะ หรือเผด็จการหรืออะไรทั้งนั้นนะแต่ทรงสรรเสริญธรรมาธิปไตยนะเอา อธิปไตยหรืออธิปัตย์เนี่ยแปลว่าความเป็นใหญ่นะสรรเสริญเอาธรรมะเนี่ยเป็นใหญ่นะ นะเอาเอาธรรมะเป็นหลักนะ นะ เนี่ยธรรมะเป็นหลักคืออะไรก็คือ ตอนนี้กุศลและอกุศลมันเจริญมากกว่ากันนะถ้ากุศลมันเจริญมากกว่าก็ลงมือทำไปนะ นะถ้าสิ่งที่เราทำเนี่ยไม่ว่าทางกายวาจาใจเนี่ยนะถ้ามันเป็นอกุศลมากกว่าก็แปลว่าไม่ถูกทำนะก็แก้ไขที่ใจตัวเองแค่นั้นเอง นะ อันนี้พูดให้ฟังนะ เดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน